ภัยด้านอัคคีภัยครับที่ ให้มีการสำรวจครับแล้วก็ประเมินตนเองในเรื่องของ รายการต่างๆนะครับอัคคีภัยนะครับซึ่งก็ เราได้มีการสำรวจไปแล้วนะครับซึ่งทาง หน่วยงานต่างๆก็ได้มีการ ในวันนี้นะครับซึ่งบางอย่างอาจจะยังไม่ครบถ้วนก็เดี๋ยวในส่วนของ ดำเนินการได้ครับซึ่งก็ใน 22 รายการเนี่ยจากการที่เราได้มีการสำรวจครับ ไปปรับปรุงเพิ่มเติมนะครับในบางหน่วยนะบางหน่วยครบถ้วนอยู่แล้วมันจะเป็นเรื่องของ ประสิทธิภาพนะครับในการที่เราจะต้องเผชิญเหตุกรณีที่มันเกิดเหตุ อัคคีภัยขึ้น
ฝ่ายเลขาขออนุญาตเข้าสู่วาระที่2นะครับก็จะเป็นเรื่องเพื่อทราบนะครับ แต่งตั้งคณะกรรมการขับเคลื่อนและบูรณาการการดำเนินงานเพื่อพัฒนาความปลอดภัยด้านอัคคีภัยในระดับพื้นที่นะครับ มาช่วยกันพิจารณาร่างแผนตัวนี้นะครับซึ่ง ตัวแผนเนี่ยหลักๆเราจะสิ่งที่ตัวเองจุดแข็งจุดอ่อนหรือว่าสิ่งที่ยังขาดไปหรือว่า สิ่งที่ควรจะต้องมีเพิ่มนะ ก็
นะคะซึ่งถ้าเห็นตั้งแต่ปี 64อะค่ะเราจะมี เก็บข้อมูลสถิติคือมีแค่50 ครั้งแต่มันจะมีการเพิ่มขึ้นทุกๆปีนะคะอันนี้เป็นข้อมูลที่ได้รับจากที่ทำการปกครองจังหวัดนนทบุรีนะคะเมื่อมิถุนายน 2567 ค่ะ ซึ่งโรงงานอันนี้ค่ะเคยเกิดเหตุมาแล้วด้วยกัน2 ครั้งด้วยกันนะคะ อีกเหตุการณ์หนึ่งค่ะที่แผนได้บรรจุไว้นะคะก็เรื่องของเหตุการณ์ไฟ